สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่ม ยี่สิบ นะคะทุกคน นี่เราเปิดได้แล้วนะ เอาใช่ น่ารักมาก นี่นะ กล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน แป๊บนึงนะปิดก่อนอ้าปิดบ่ได้ ว้าว ปิดก่อนต่อไปมอลลี่นะคะมอลลี่ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะมอลลี่ค่ะ ใจ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน รักนะ